สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะ กับช่อง Life is a Peach ค่ะ วันนี้นะคะเป็นวัน Thanksgiving นั่นก็คือวันขอบคุณพระเจ้านั่นเอง วันนี้นะคะเราก็เลยมาฉลอง Thanksgiving กันที่ Colonial Williamsburg นะคะ Colonial Williamsburg เนี่ยนะคะก็จะเป็นเมืองหลวงของเมืองขึ้นในของอังกฤษ คนอังกฤษมาใช่ไหมแล้วเขาก็มาตั้งรกรากที่นี่มา colonize ที่อเมริกา เมืองหลวงของเขาก็คือเมืองนี้ ซึ่งก็คือเมือง Williamsburg สมัยนั้นเนี่ยคนอังกฤษมาก็มี king มีพระราชา เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อยู่ที่เนี่ยก็ต้องขึ้นตรงกับพระราชาที่อังกฤษ ตอนนี้เราก็จะไปดูว่าคนเขามีความเป็นอยู่ยังไง หน้าตาบ้านเมืองเขาเนี่ยเป็นยังไงสมัยก่อน อันนี้ก็เหมาะกับ Thanksgiving มาก ๆ เลย เพราะว่าเหมือนได้กลับย้อนยุคกลับไปนะ อุ้ยดีเขาใส่ชุดน่ารักเชียวดูสิ ตอนนี้เราเข้ามาใน Colonial Williamsburg แล้วนะคะ เราก็เข้าไปได้แค่ตรงที่มันฟรีอะเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้เสียเงินเข้ามา
ค่าค่าเข้าเท่าไหร่
ข้อเสียเข้ามาก็แพงมากประมาณแบบ หกสิบ แล้วแต่แพ็กเกจด้วยนะ มีแพ็กเกจแบบ หกสิบ ดอลลาร์ แพ็กเกจแบบ แปดสิบ ดอลลาร์ แต่เราเนี่ยไม่จ่ายเราจะศูนย์ดอลลาร์เท่านั้น โอเค วันนี้คนเยอะมากเลยเหมือนแบบ Thanksgiving เนาะทุกคนได้หยุดอะทุกคนก็พาครอบครัวกันมา ครอบครัวก็แต่งตัวกันน่ารักมาก
เป็นคนแต่งแต่งเข้ากับ
เด็กๆก็แต่งตัว ผู้ใหญ่ก็แต่งตัว
เออแต่งตัวเข้ากับบรรยากาศเออ
เออแต่งตัวให้เข้ากับสถานที่ใช่ ให้เข้ากับสถานที่และบรรยากาศ นี่ไง มีคนยืนแต่งตัวแล้ว เดี๋ยวเราพาไปดูดีกว่า มาแล้วค่ะ แต่งตัววิ่งมาเลย <laughs> ถึงแล้วค่ะ Governor Palace ข้างหลังพี่นะคะก็คือ Governor Palace ค่ะ ก็คือที่ที่พวก General ของอังกฤษนะคะเขามาอยู่ที่นี่ พวกนี้เนี่ยเขาก็ต่อแถวเข้าไปกันใน Palace แต่ว่าเราอ่ะเข้ามาฟรี เพราะฉะนั้นอ่ะเราไม่สามารถเข้าไปดูข้างในได้ แต่ว่าเราสามารถเดินรอบๆ แถวๆนี้ได้นะคะ แถวนี้ก็ขี่ม้าเยอะมาก เพราะว่าเขามีรถม้าเดินไปเดินมาด้วย ถ้าใครอยากมาที่นี่อยากแต่งตัวเข้าธีมเหมือนแบบสมัยไปเกาหลี เราต้องใส่ฮันบกอย่างเงี้ยเราก็สามารถเข้าไปซื้อชุดได้นะคะ
ใช่
ก็เท่าไหร่เนี่ยเราก็ไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อเรากลัวราคา
อืม
แค่เห็นราคาตั๋วเราก็ไม่ไหวแล้วอะ
ใช่
เราจะไปซื้อชุดอีกเราก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ ใครมา Williamsburg นะคะ ไม่มีอะไรทำเนี่ยก็มาเดินเล่นแถวนี้นะ เดินเล่นฟรี บรรยากาศดีมีแบบว่าคนขี่ม้าหล่อมาก แต่งชุดเป็นแบบ general มาเลยนะคะ ขี่ม้ามาแล้วโบกมือ bye bye แล้วก็ยิ้มหวานโอ้โหหล่อมากเขาก็มีการแสดงมีการละเล่นมากมายนะ มีลูกเล็กเด็กแดงก็พามา เด็กรู้สึกมีความสุขกันมากอะเพราะว่าเขาได้เล่นอย่างเงี้ยโอ้คนนี้เล่นเก่งนะเนี่ย ไม่ไปได้ไกลอยู่นะเธออะ อารมณ์เสียทำไม่ได้ ตรงนี้ก็คือ ที่จอดรถม้า รถม้าเต็มเลย เพิ่งไปหนึ่งคัน บ้านแต่ละหลังตรงนี้เนี่ยก็คือหมู่บ้านของ Williamsburg ในสมัยก่อนนะคะ บ้านแต่ละหลังตรงนี้เนี่ยข้างในเขาก็จะมีแบบร้านขายของร้านขายยา ถ้าใครซื้อบัตรมาเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูข้างในได้ แต่สำหรับเรา <laughs> ฟรีเข้าไปไม่ได้นะคะ ต้องมีบัตรเท่านั้น คนแถวนี้เขาก็แต่งตัวกันแบบน่ารักอะ่ะ แต่งตัวเหมือนหลุดเข้าไปในสมัยก่อนเลย ตึกข้างหลังพี่ตรงนี้นะคะ ก็คือ courthouse นั่นก็คือที่ที่เขาแบบว่าเอาไว้ตัดสิน ได้แล้วหล่อจัง หล่อจังเลย งานดีค่ะงานดี <laughs> อุ้ยตกใจอะไรเนี่ย อ๋อมัน ยิงปืนใหญ่ <laughs> ฉันแบบ อะไร กูต้องวิ่งไหม โอเค อธิบายสิคะแม่ว่าธงคือธงอะไรคะ
เอ่อธงตอนที่อังกฤษเข้ามาในอเมริกา
ตรงนี้เป็นโซนธงอังกฤษเนาะ แล้วตรงนี้ก็จะมี สิบสาม เส้นด้วยกัน เพราะว่ามันเป็น สิบสาม original state ของอเมริกา
อ่าสมัยก่อน
ใช่ แล้วเวอร์จิเนียก็เป็นหนึ่งใน สิบสาม state นั้น นี่มาจ่ายตลาดค่ะ อันนี้สวยจังเลยอ่ะ น่ารัก ชอบอันนี้
ตามราคาค่ะ
ลายนี้
ตามราคา
ลาย โอ้ ราคาก็สวยนะเนี่ย อันนี้ราคา สามสิบสาม ดอลลาร์ สวยจัง โอ้มีแบบเล็กๆด้วย คริ้วคริ้ว <gasps> น่ารักจัง เขียนว่า Colonial Williamsburg แล้วก็มีลายอันนี้สิบห้าดอลนะนะ
มันน่าจะเป็นแบบแบบ สี เออ
คุณแม่เอาขนนกไว้เขียนไหมคะ
นี่ช็อก ช็อกช็อกถูกที่สุดแล้ว
ดินสอยังอุตส่าห์ขาย แม่ดินสอสองดอลดินสอเจ็ดสิบบาทแท่งหนึ่งเนี่ย บ้านพวกนี้นะคะที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยก็เคยมีคนอยู่จริงๆ ก็จะเห็นว่าข้างบ้านเนี่ยจะมีป้ายเล็กๆ เขียนว่าบ้านหลังนี้มีคนชื่ออะไรอยู่เขาทำอะไรอย่างตรงนี้เนี่ยอันนี้บ้านของคนที่ชื่อว่า Orlando Jones House นะคะก็จะมีป้ายตรงนี้แต่ละหลัง ถ้าใครสนใจว่าบ้านหลังนี้เป็นของใครก็ดูป้ายเล็กๆตรงนี้ได้ ชอบเวลาเดินที่เนี่ยมันแบบเงียบๆ ถึงแม้ว่าคนเยอะนะ แต่ก็จะเงียบๆ แล้วก็สงบ แล้วก็ชอบที่แบบว่าคนเขาแต่งตัวเข้ากับธีมนั่นแหละ นี่นะคะ คุณป้าแต่งตัวน่ารักมาก คุณหนุ่มของดิฉันมาแล้วนะคะ เขินนะไม่กล้าไป ไม่หล่อมาก He's hot. He's hot. มีโบกมือ bye bye อุ้ยเป็น queen นะวันนี้นาง ตึกนี้นะคะ ตอนแรกเราก็นึกว่า เอ๊ะโบสถ์หรือเปล่า เราก็เลยแบบอ่าน อ่านเข้ามาตรงนี้ The Public แล้วก็ God หรอ หรือว่าอะไรเกล มันคืออะไร ถามสามี อันนี้อ่านว่า jail ซึ่งก็คือ J A I L สมัยนี้ สมัยก่อนนะคะ jail สะกดว่า G A O L jail สรุปอันนี้ก็คือคุกนั่นเอง แต่คุกหน้าตาสวยงามมากเลย คุกเหมือนโบสถ์อะ บ้านสมัยก่อนเขาน่ารักมากเลยเนาะ ข้างในเขาก็อยู่กันกระจุ่มกระจิ๋มแล้วก็มีห้องน้ำเดียวแชร์กันทั้งบ้านอย่างเงี้ย มันใหญ่เหมือนกันนะ ตอนแรกเราเห็นว่าเราเดินมาเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะใหญ่อะไรขนาดนั้น
ไม่นึกนึกว่ามีเป็นบล็อกเล็กๆนิดๆแค่โชว์แต่นี่มันไม่ใช่อ่ะ มันเอาของจริงเลยอ่ะ
ตอนนี้ร้อนมากคือ เห็นแต่งตัวอย่างเงี้ยเธอ ตอนเนี้ยสิบเจ็ดองศาเซลเซียส ฉันแบบ โอ้ ร้อน
ใส่มาสี่ชั้นในแทบจะอยากจะถอดทีละชิ้นทีละชิ้น
ถอดเลยจ้ะแม่
กลัวคนไม่มอง
<laughs> ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นวัน Thanksgiving พี่ก็จะต้องทำไก่งวงเนาะ แล้วก็มี pumpkin pie มี side ก็คือ mashed potato มี green bean casserole อะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครเคยดูวิดีโอพีถ้าจะเป็นวิดีโอแรกเลยที่พีทำเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นวิดีโอวัน Thanksgiving แต่พอดีปีนี้เพิ่งย้ายบ้าน ไม่รู้ของอยู่กล่องไหนขี้เกียจทำยังจัดบ้านไม่เสร็จโซฟายังไม่มีให้นั่งเลยนะคะทุกคน พีก็เลยตัดสินใจว่าเออ ซื้อเขากินง่ายกว่า <laughs> ที่ที่เราจะไปเนี่ยก็เป็นคาเฟ่เล็กๆนะคะ ซึ่งเขาเสิร์ฟแบบ Thanksgiving dinner ด้วย แต่ว่าถ้าใครอยากกินแถวแถว Colonial Williamsburg ในบ้านที่เขาแบบว่าดูเป็น Colonial เลยเนี่ย เขาก็มีอาหารวัน Thanksgiving Feast ให้ แต่ว่าเราต้องจองเข้าไปก่อน แล้วแถมนะคะ ราคาค่าอาหารคอร์สหนึ่งเนี่ย แปดสิบ ดอลลาร์ค่ะ ไม่ไหวจริงๆ ราคาสู้ไม่ได้ แถวนี้แพงมาก อย่ารอช้าค่ะทุกคนเราไปกินข้าววัน Thanksgiving วันขอบคุณพระเจ้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู thirteen Original State นะคะ สิบสาม Original State แรก Test อันแรก Rhode Island, North Carolina, New York, Virginia, New Hampshire, South Carolina, Maryland, Massachusetts, Connecticut, Georgia, New Jersey, Pennsylvania, and Delaware. สมัยฉันสอบ Citizenship Test
I think that's
ฉันต้องจำ อีสิบสาม state นี้ แล้วเขาก็จะถามว่า ไหนบอกมาซิหนึ่งใน สิบสาม state คือ state อะไร ตอนนั้นอยู่เพนซิลเวเนียเราก็ตอบเพนซิลเวเนียง่ายมาก เพราะว่าเพนซิลเวเนียเป็นหนึ่งใน สิบสาม state อยู่แล้ว ตอนนี้มาอยู่เวอร์จิเนียก็ยังอยู่ใน thirteen original state อยู่ เป็นคนแบบ original original
Indiana, Maine, Maryland, Massachusetts, Michigan, Minnesota, Mississippi, Missouri, Montana, Nebraska, Nevada, New Hampshire, New Jersey, New Mexico, Tennessee, Texas, Utah, Vermont, Virginia, Washington, West Virginia, Wisconsin, Wyoming.
บ้านเรามีร้องเพลงกรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ที่นี่เขาก็มีร้องเพลง State ห้าสิบ state สามีเพิ่งร้องให้ฟัง เพราะมาก น่าจะผิดคีย์ วันนี้ที่เราจะมากินนะคะ Thanksgiving meal นี่ list เยอะมาก ไปค่ะ ราคาแค่ สิบห้า ดอลลาร์เท่านั้นเอง อาหาร Thanksgiving มาแล้ว นี่มี green bean แล้วก็ This is mashed potato, right? And they add like turkey in there. Gobbler cobbler, this is the name of the menu.
That's what they called it. That's what they called it, yeah.
ก็คือเขาผสม mashed potato กับ stuffing แล้วก็ไก่งวงในอันเดียวกันเลย ต้องมี roll cranberry sauce. They eat it with turkey, right? Yeah. แล้วก็มี pumpkin pie คุณพ่อ ได้ pecan pie มา
She says they eat it. That's what she's not.
เรามากินกันที่ cafeteria นะคะนางบอก Thanksgiving บ้านๆมากอันนี้ cranberry sauce กินกับอันนี้ เปรี้ยวๆนิดนึง ชอบใช่ไหม ถือว่าเป็นอาหาร Thanksgiving cafeteria ที่ใช้ได้เลยนะคะ เกลี้ยงเลยค่ะ เร็วมากแรงรง pecan pie pie อยู่ไหนวะเนี่ย pecan อยู่นี่ เจลอยู่นี่ ก็อร่อยนะอืม
มันหวานสำหรับแม่มันหวาน
อืม นี่นะคะ ตา pumpkin pie นี่ สีส้มๆ
ยังไง
ไม่ต้องอธิบายเนาะดูหน้าก็รู้ ตอนนี้หนังท้องตึง หนังตาหย่อน ปกติแล้วถ้าเขากินอาหารวัน Thanksgiving เสร็จเขาทำอะไรรู้ไหม
นอน
นอนไม่ก็ตีพุงดูฟุตบอล อ่ะคุณพ่อคุณแม่ ปีนี้มีอะไรให้ขอบคุณบ้างคะขอบคุณอะไรคะ
ขอบคุณที่ ที่ยังมีโอกาสที่จะได้มาเยี่ยมลูกสาว
วันนี้ก็ขอจากไปกับวิดีโอ Thanksgiving นะคะ ปีหน้าเรามาเจอกันใหม่กับ Thanksgiving บ๊ายบายค่ะทุกคน